สวัสดีค่ะน้องๆวันนี้นะคะ พี่ก็อยู่ที่ร้าน บุฟเฟ่เกาเหลาหม้อไฟ เอาไอ้นี่ให้หน่อยค่ะ เอาอันนี้ให้หน่อยค่ะ โอเค นี่นะคะ ก็มากินบุฟเฟ่เนื้อต้มกันนะคะ ซึ่งมันเหมือนก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะ มันจะเป็นน้ำดำๆนะคะ ก็บุฟเฟ่290ก็จะมีเนื้อให้กิน แล้วก็มีพวกลาบน้ำตกอะไรอย่างงี้ด้วยนะ คือแบบว่าอร่อยมากนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะมา กิน พี่วาพากินให้ดูนะจ๊ะ นี่นะคะ ก็จะมีเนื้อมากมายมากมาย เนื้อสดที่นี่อร่อยมาก เวลาสั่งก็สั่งกันทีละ5เลยทีเดียว เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเป็นยังไง ตอนนี้พี่ก็เสียง ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แต่ว่าเดี๋ยวจะลอง กินร้อนๆน่าจะดีขึ้นนะ นี่บรรยากาศร้านนะ มีสังกะสี สวยงาม เดี๋ยวรอเนื้อมาค่ะ อันนี้น้ำตะไคร้นะคะ นี่มาแล้วนะคะควันขโมงเลย เดี๋ยวจะเอาให้ดู เอาเนื้อมาค่ะ นี่นะคะ เราสั่งจานเนื้อนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่ อันนี้นะคะ เป็นจานเนื้อนะคะ เป็นชุดเริ่มต้น คือจานแรกเขาจะให้เราสั่งว่าจะเอาเนื้อหรือจะเอาหมู ก็สั่งเป็นเนื้อมา ก็จะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็มาดูหม้อกัน นี่นะคะ มันเป็นหม้อน้ำซุปเนื้อหอมมากๆ
พี่จะเทคนิคจะเก็บเงินไปเที่ยวยังไงพี่ใช้ ถึงเวลาสมมติแบบ จับกิเลสยังไงช่วง
อันนี้ลงเลยนะ
คือพี่ทำไงก้อนหนึ่งคือ
ลงหมดเลยนะ
มันมีธนาคารมันมีอะไรแบบห้ามบอกเขาเรียกอะไรนะ
นี่นะคะเนื้อสดค่ะ ใส่ลงไป สุดยอด เดี๋ยวรอให้เนื้อสุกแล้วเดี๋ยวมากินกันค่ะ นี่นะคะ เนื้อสุกแล้วค่ะ เห็นไหม อันนี้ตับ หาเนื้อก่อน โอ้ยร้อนร้อน หาเนื้อไม่เจอ เนื้อหายไปเลยนะเมื่อกี้ เนื้อต้องเยอะ โอ้ยร้อนจังเลย เนื้อหายไปไหนหมดอ่ะ เนื้อตุ๋น เอานี่ไงเจอละ นี่ค่ะ แล้วก็มาจิ้มน้ำจิ้ม น้ำจิ้มที่นี่โง่มากเลยนะ แต่โง่แต่มันอร่อยมากเลยอ่ะ อร่อยมาก ร้อนมาก ร้อนมาก ร้อนแม่ อร่อยมาก ร้อนมาก ฟินมากเลย กำลังป่วยๆแล้วได้กินอะไรร้อนๆแบบนี้นี่สุดยอด อร่อยมากค่ะ อันนี้มีเป็นซุปหน่อไม้นะคะ แล้วก็ลาบเห็ดนะคะ แล้วก็มีเป็นไก่ย่างให้กินด้วยนะคะ บุฟเฟ่ต์นี้คุ้มมากๆเลย รวมน้ำด้วยนะ เป็นน้ำสมุนไพร อันนี้เป็นน้ำ เขาเรียกอะไรอะ น้ำใบเตย มาอีกแล้วนะคะ อันนี้เป็นเนื้อสด5อีกแล้วค่ะ เราก็จะเทลงไปนะคะ คือไม่รู้ว่ากินเยอะหรือว่ามันน้อยก็ไม่รู้ <laughs> ปกติกินทีนึง20ค่ะ จัดไปค่ะ ตัวนี้ติดสติกเกอร์ตามไม่ดีอ่ะ ยังจะ ห่วงตาอยู่นะ กินอยู่ อันนี้มาอีก5แล้วนะคะ อย่างที่บอกว่าเนื้อที่นี่มันละลายลงหม้อไปเลย ช่วยเขี่ยเลยค่ะ คือถ้าไม่แน่จริงเราก็ไม่คงไม่มากินบุฟเฟ่ต์หรอก นี่นะคะ เนื้อ15ไปแล้วนะคะ รอค่ะ อันนี้นะคะ เนื้อสดอีก5นะคะ ก็รวมเป็น20แล้ว โอ้ย นี่ กินเข้าไปค่ะ เนื้อที่นี่อร่อยมาก มันจะกรุบๆตรงกลางนะ ตอนแรกมาเป็นจานสวยเฉยตอนหลังจานน่าจะหมด <laughs> นี่ค่ะ แล้วเราก็เดินทางมาถึง25โอ้ยควันขโมงโฉงเฉง 5สุดท้ายแล้วนะ ไม่ไหวแล้ว อิ่มแล้ววะ ตอนนี้กินเนื้อไป25นะคะ ปากนี่คือแบบ สีหมดแล้ว ตอนนี้หวัดเริ่มแบบดีขึ้นเยอะเลย อร่อยมาก จริงๆก็กินได้อีกเรื่อยๆเนี่ย แต่เริ่มอิ่มแล้วเดินไม่ไหวอะ อันนี้เรากิน2คนนะ ไม่ได้กินคนเดียวนะคะ ที่เห็นเยอะขนาดนี้นะคะ ฮะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยของหวานนะคะ ซึ่งก็จะมีให้เลือกก็คือเฉาก๊วยแล้วก็อะไรวะ ลอดช่อง นะลอดช่องดูหน้าตา ของหวานที่นี่อร่อยนะ จริงๆเมื่อก่อนมันมีไอติมด้วยนะ แต่ว่าตอนนี้ไอติมมันอยู่ในเมนูที่มันแพงกว่านี้ก็เลยไม่กินก็ได้ กินอันนี้ก็ได้ นี่ไม่สบายอยู่นะเนี่ย อาจจะแบบค่อยๆกินแล้วกันเนาะ ไม่ต้องกินหมด เดี๋ยวอาการกำเริบ ก็อิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ร้านที่กินอยู่ที่สยามสแควร์วันนะ ตอนนี้ก็กำลังจะข้ามไปสยามพารากอนนะคะ เดี๋ยวจะข้ามไปสยามเซ็นเตอร์ แล้วก็ไปซื้อชีสเค้กกินนะคะ ตอนนี้ก็อิ่มแล้วแหละ แต่ว่าอยากกินชีสเค้กร้านนี้นะ เดี๋ยว ลองดูแล้วกันนะว่าจะได้กินหรือเปล่านะ <laughs> แล้วตอนนี้อิ่มมากๆเลยนะ โอ้ย รู้สึกหายใจไม่ออกแล้ว โอ้ย ไปค่ะ หาอะไรกินต่อค่ะ นี่นะคะ มาถึงร้านชีสเค้กแล้วค่ะ เป็นชีสเค้กที่ เป็น Cheese Tart สิ มาถึงร้าน Cheese Tart แล้วค่ะ อันนี้ก็เป็น Cheese Tart ที่ มันมีมานานแล้วนะ ก็ลองดู ก็ไปซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็น Cheese Tart นะคะ มีการแพ็กเกจนี่คืออลังการมากนะ เสียตังค์ไป100 กว่าบาทเท่านั้นนะ เดี๋ยวไปชิมกันดีกว่านะคะ ว่าอร่อยขนาดไหนค่ะ หาที่นั่งก่อน ค่ะ ตอนนี้นะคะ นอกจากจะมีถุงที่สวยงามแล้วนะคะ เราก็จะยังมีถุงด้านในอีกนะคะ มีความแพ็กเกจเวอร์วังมากๆนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ชื่อเดอ นี่นะคะ Cheese Tart ของเรา เดี๋ยวเรามาชิมกันนะว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวขออนุญาต กัด อืม อร่อยอะ มันเป็นเหมือนชีสเค้กแต่ว่ามันเป็นทาร์ต อร่อยมาก อืม หืม นุ่มมาก มีความนุ่มนัว พูดไม่ถูก ฟิน ฟินสุดๆอันละ80 บาท แพงมากเลยอะแต่มันก็อร่อยนั่นแหละ แต่มันก็แพงไป และคำสุดท้ายนะคะ อร่อยมากเลย